<laughs> ส่วนตัวนี้ คือหลุยครับหลุย
รับหมูปลาหมูเนื้อเห็นรับน้อง
ฟังฟังยี่ห้อก็ เหนือชั้นแล้วนะครับอันนี้ accessory พร้อมเห็นไหมฮะ accessory พร้อมเลย
รู้สึกกับโปรโมชั่นเนี่ยคันนี้หรอวะ
ของ ของดี <laughs> ของดีทั้งนั้น <laughs> สุดยอดครับคนคนปั่นก็ก็แรงดีนะครับ นะฮะเกียร์ก็ยี่สิบสี่ speed ครับ ซื้อมาก็ประมาณ ไม่แพงฮะซื้อต่อเขาครับ ประมาณหมื่น <laughs> แต่งโน่นไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะครับ แต่คนปั่นเขาแรงดี <laughs> อ่านี่นี่ทีมวันนี้มากันแค่สามคนสี่คนเองนะครับ นี่ก็โชว์เฉยๆโชว์เทค
วันนี้มีแต่ทีมคนหล่อนะครับวันนี้มา
<laughs>
คนหน้าตาดีครับ
เนี่ยคนหน้าตาดี คนขี้เหร่เขาไปไหนหมดครับไปแพร่ โอ้
ผมคิดเองไปแพ้หมดเลยครับ
พลาดเลย อันนี้พลาดพลาดงานนี้พลาดอย่างแรงเลย